Hello ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อ สิบเอ็ด เรื่องที่คุณไม่ต้องรู้ก็ได้เกี่ยวกับ Genshin Impact นะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็น สิบ เรื่องที่คุณไม่ต้องรู้ก็ได้เกี่ยวกับ Genshin Impact นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า กานยูเนี่ยเป็น vegetarian นะครับผมสำหรับคนที่สงสัยนะว่า vegetarian คืออะไรกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่กินแต่ผักไม่กินเนื้อนะครับผมซึ่งหลักฐานยืนยันเนี่ยจะหาได้จากบทพูดเกี่ยวกับอาหารที่นางชอบแล้วก็อาหารที่นางไม่ชอบนะครับผม
甘露を飲み、カカを食す。それが私のポリシーです。だから、あの美味しそうな船長賞を私の視界から消してください。
แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยใน gameplay ที่เราได้สัมผัสกันเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรจริงจังนะครับผมเราก็สามารถนำอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยให้นางกินได้ตอนนางบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับผมแม่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็สงสารน้องการยูจับใจเลยนะครับผมโดนบังคับให้กินเนื้อและตัวละครดิโอนาตัวละครโลลิสุดน่ารักในเกมเนี่ยนางเนี่ยเป็นคนที่เกลียดการกินเหล้าแล้วก็เกลียดแอลกอฮอล์มากๆเลยนะครับผมแต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยตัวนางเองเนี่ยก็ยังมีความย้อนแย้งเล็กๆอยู่ในตัวนะครับผมอย่างเช่นตัวนางเกลียดแอลกอฮอล์เกลียดเหล้าเนี่ยแต่ด้านทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ซะได้และเรื่องที่นางเกลียดเหล้าเกลียดแอลกอฮอล์เนี่ยก็มีหลักฐานอยู่ในอาหารที่ชอบและก็อาหารที่เกลียดนะครับผม
お魚が好き。主食としてのお魚。パパがさばいたお魚。でも、おつまみとしてのお魚は嫌い。あれはお魚への冒涜にゃ。
เออจริงๆมันมีอยู่แค่ในอาหารที่เกลียดอย่างเดียวนี่หว่าอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าส่วนหลักฐานที่พ่อนางเป็นคนขี้เมาเนี่ยก็จาก hangout อันนี้เลยนะครับผมดูจากรูปเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วเนาะส่วนคนที่ไม่รู้ว่าดิโอนาเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ยดิโอนาเนี่ยทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ร้านเหล้า Cat's Tail นะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ เซียงหลิงกับพ่อครัวหยานเซียวเนี่ยเคยแข่งกันทำอาหารมาแล้วนะครับผมส่วนใครที่อยากมาหาอยากมาเจอตัวของ เอ็น พี ซี หยานเซียวเนี่ยก็วาร์ปมาได้ที่ที่วาร์ปของวังชูอินเลยนะครับผมแล้วลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเจอกับห้องครัว พอลงมาข้างล่างแล้วนะครับผมก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี หยานเซียวนะครับผมกำลังก้มๆเงยๆอยู่ในครัวของเขาตามภาษานั่นแหละครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีตัวผมเองเนี่ยสังเกตอยู่คนเดียวหรือเปล่าว่าการเก็บกล่องในแต่ละพื้นที่ของตัวเกมเนี่ยมันเริ่มจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมนอกจากการที่เราไปตี monster แล้วก็เก็บสมบัติมาแบบโง่ๆเนี่ยมันก็จะมีการเล่น puzzle เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นกว่าจะได้กล่องมาอันนึงเนี่ยยากลำบากเกินนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเกมนี้มาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยคงจะสังเกตได้นะครับผมว่าเมืองมอนสเตดเนี่ยเป็นเมืองเดียวเลยนะครับผมที่กล่องร้อยทั้งร้อยเนี่ยเราสามารถเก็บมันได้อย่าง simple simple เลยนะครับผมซึ่งก็คือวิ่งเข้าไปกระทืบ monster แล้วก็เอากล่องของมันมาแค่นั้นเลยครับในการสู้กับบอสมังกรดาวลินเนี่ยหรือก็คือบอสประจำเมืองมอนสเตดนั่นแหละครับผมการสู้กับบอสตัวนี้เนี่ยเป็นการสู้กับบอสประเภทแรกแล้วก็ประเภทเดียวเลยนะครับผมที่ค่อนข้างบังคับมุมมองของเราในการต่อสู้เนาะและก็น่าจะเป็นบอสเพียงตัวเดียวด้วยนะครับผมที่บังคับให้เราเนี่ยสู้อยู่บนแพลตฟอร์มอันเล็กๆนะครับผมจะมีเพียงบางช่วงเท่านั้นนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถใช้ลมเพื่อไปแพลตฟอร์มอันอื่นได้แต่ก็แค่บางช่วงเท่านั้นนะครับผม โคโคมิเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมที่นางเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยและก็ทฤษฎีเนี่ยเกี่ยวกับตัวนางเองนะครับผมว่านางเนี่ยเป็นทายาทของมังกรธาตุน้ำหรือเปล่านะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยก็ด้วยเหตุผลทางทฤษฎีนะครับผมที่มันชวนให้เชื่อว่าตัวนางเองเนี่ยคือมังกรธาตุน้ำอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากตัวนางเองนะครับผมที่มีกลุ่มดาวที่ดูคล้ายกับมังกรนะครับผมแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโลมาเนาะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะภูเขาวูหวางที่เราฟาร์ม artifact เซตคริมสันกันอยู่บ่อยๆเนี่ยครั้งนึงเนี่ยมันเคยเป็นด่านในกิจกรรมเล่นซ่อนหาด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้ทำไมนะครับผมกิจกรรมซ่อนหาหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้เอาด่านนี้เข้ามาแล้วเนาะแถมให้อีกหน่อยก็แล้วกันนะครับผมถ้าเราย้อนไปสมัยนั้นดูเนี่ยจะเห็นแต่คนเล่นอายากะแล้วก็โมนาเต็มไปหมดเลยนะครับผมเพราะว่าพอเข้ากิจกรรมไปแล้วเนี่ยมันก็มุดดินหนีแบบนี้ได้ครับผมไม่มีใครมองเห็นตัวเราเนาะแถมเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีกต่างหากอันนี้จะค่อนข้างสั้นหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครมิกะคือมิกะเนี่ยเป็นตัวละครเดียวในเกมเลยนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยสามารถมีหน้าไม้เป็นอาวุธได้เนาะคือผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามิกะเนี่ยใช้หน้าไม้เป็นอาวุธตลอดเวลานะครับผมอาวุธประจำตัวของมิกะเนี่ยคือหอกครับผมแต่ว่าจะควักหน้าไม้มาใช้ก็ต่อเมื่อกด skill E เนาะหวังว่าในอนาคตจะมีตัวแบบนี้เข้ามาอีกนะครับผมทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่านาเวียเนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่มีขวานเวอร์ดิกเนี่ยเป็นอาวุธข้างกายประจำตัวเนาะแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าถึงนางจะมีอาวุธประจำตัวเป็นขวานอันบักใหญ่เนี่ยแต่ว่าเวลาทำ ดี พี เอส จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากการใช้ปืนลูกซองที่เป็นล่มของนางอะนะแถมถ้าเราไปดูตรงคู่มืออาวุธของเกมนี้นะครับผมก็จะสังเกตได้เลยนะครับผมว่าในบรรดาดาบใหญ่เนี่ยมีขวานเวอร์ดิกของนาเวียอันเดียวนะครับผมที่อยู่ในรูปร่างของขวานเนาะ ข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเนี่ยมันคือความเจ็บใจของตัวผมเองนะครับผมตัวละครใดๆก็ตามเนี่ยที่เราเห็นใน พี วี หรือว่าเราเห็นในเนื้อเรื่องเนี่ยว่านาง โอ พี อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครเฉินเหอในเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมมันจะมี cutscene อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมที่นางเนี่ยได้ต่อสู้กับปีศาจแห่งน้ำวนโอเซลแต่ในที่นี้เนี่ยถ้าผมจำชื่อผิดไปเนี่ยขออภัยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ยนางได้แช่แข็งคลื่นสึนามิทั้งลูกเลยนะครับผมและเมื่อเทพแห่งโอเซลเนี่ยถอยหลังลงทะเลไปแล้วเนี่ยนางก็กระโดดลงน้ำวนไล่ตามไปสังหารเทพโอเซลต่อเลยนะครับผมถามว่า gameplay ของนางจริงๆเนี่ยเป็นยังไง gameplay ของนางจริงๆเนี่ยเป็น support ที่คอยเสริม damage ให้ตัวละครน้ำแข็งนะครับผมและนั่นก็ได้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆสำหรับผมเลยนะครับว่าอย่าได้ตัดสินตัวละครใดๆว่ามันจะเป็น ดี พี เอส หรือว่า support จากเนื้อเรื่องเป็นอันขาด เอาละครับผมก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับ สิบ เรื่องที่ไม่ต้องรู้ก็ได้เกี่ยวกับเกม Genshin Impact Part สอง นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ สิบ หัวข้อหรอกผมก็แถมให้เป็นนิดๆหน่อยๆเนาะ สองสาม หัวข้อ ทีนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่ต้องแจ้งให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบก่อนนะครับผมว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะเข้ามหาลัยแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าผมจะเอาเวลาไหนมาทำคลิปได้หรือเปล่านะครับผมคือถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะทำคลิปให้ทุกคนน่ะได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็คงต้องพักไว้ก่อนนะครับผมผมอะไม่ผมอะไม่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 อยากพักช่องเลยนะถึงช่องผมเนี่ยมันจะ sub ไม่เยอะแล้วก็วิวไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับผมก็มีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างแล้วแต่คลิปเนาะแต่ว่าผมอะก็ยังไม่อยากเลิกทำช่องตอนนี้นะครับผมคือผมเนี่ยเป็นคนที่ผูกพันกับสิ่งนี้มากๆนะครับผมผูกพันในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็
はなすことの意義を認めている。自分の責任を誇りに思って。
ผูกพันกับช่องช่องนี้มากๆนะครับผมผมเนี่ยหวังแค่ว่าได้ทำคลิปลงช่องสัปดาห์ละ สองสาม คลิปหรือว่าอาจจะสี่คลิปนะครับผมถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็มีความสุขแล้วนะครับผมไม่อยากจะทิ้งมันไปไหนสักเท่าไหร่อะนะเอาเป็นว่าถ้านี่เป็นคลิปสุดท้ายเนี่ยผมก็คงต้องบอกว่า คลิปที่ผ่านมาเนี่ยแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีดีบ้างแย่บ้างนะครับผมแต่ว่าก็ขอยอมรับนะครับว่าคลิปแรกๆในช่องเนี่ยแม่งสะทุนมากนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยก็อยากพัฒนาคลิปของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมอะตัดต่อไม่เป็นเลยนะไปดูคลิปแรกนี่แม่ง ไอ้เหี้ยสะทุนว่ะ แต่เอาเป็นว่าหลังๆเนี่ยผมก็ไปเรียนพวกตัดต่อไปเรียน พวกการทำปกอะไรแบบเนี้ยด้วยตัวเองนะครับผมก็เรียนรู้จากการดู YouTube หรือว่าจากจากการเอ่อดูปกของช่องอื่นว่าแบบเออเขาใช้ยังไงเขาวางเขาวางฟอนต์ เขาวางฟอนต์ตัวหนังสือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาใช้อะไรเป็นตัวหลักในการชูให้มันเด่นอะไรประมาณนี้เนาะคือผมก็ไม่อยากก๊อปเขาหรอกผมก็แค่ดูเป็นแนวทางว่าเออมันทำอย่างงี้ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะทำอย่างงี้ไปตลอดๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับผม เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เอาไว้เจอกันหากมีโอกาสก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ